คุณใส่อัญมณีทำไม เอาสวยอย่างเดียวก็ใส่เลยแก้วใส่สี ถ้าเราคิดว่าสวย เขาใส่อัญมณีหนึ่ง มนุษย์ รับรู้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลถึงพลังแห่งอัญมณี แม้แต่มนุษย์สมัยไหนก็แล้วแต่อัญมณีจะส่งผลถึง โชคชะตาของมนุษย์ ของแท้นะไม่ได้ของปลอมนะ มันจะมีพลังงานบางอย่าง ที่มีผลกับชะตาชีวิตความรุ่งเรืองความร่ำรวยการที่เขามีพลังเหนี่ยวนำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่เอาสวยอย่างเดียวคุณก็ใส่อะไรก็ใส่ไปไม่ว่ากันแต่ถ้าคุณจะใส่หนึ่งเป็นเครื่องรางของขลังสองส่งพลังที่ดีให้กับคุณ คุณจะต้องใส่ของแท้ จะเผาหรือไม่เผา ก็คือของแท้ที่มนุษย์ไม่สามารถ ทำขึ้นมาได้ เราต้องถามก่อนว่าเราใส่ทำไมก่อนถ้าเราใส่เอาสวยอย่างเดียวคุณก็ไม่ต้องซีเรียสคุณใส่ของปลอมไปเลยแต่ถ้าคุณจะใส่อัญมณีเพื่อเพิ่มออร่าความเจริญรุ่งเรืองเหนี่ยวนำพลังงานความร่ำรวยความมั่งมีถึงคุณคุณต้องยอมซื้อไม่งั้นคนจะซื้อเล่นกันเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านทำไมกินก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าตัวอย่างของอัญมณีเนี่ยมันมีตั้งแต่โบราณกาล อย่างเช่นไม่ใช่ยกตัวอย่าง เพชร นะถ้าเราไม่ใช่เจ้าของไม่คู่ควรอย่างเช่นเพชรดังๆของโลกอย่างเพชรโคอิโนก็ดีเพชร ที่ เรียกว่า อาถรรพ์ทั้งหลาย เนี่ย ถ้าไปถูกที่ถูกคนคนนั้นจะร่ำรวยบารมีงานคนเขาจะแย่งชิงกันทำไมเพชรแท้ทองแท้ อัญมณีทำไมต้องสู้รบปรบมือกันเพื่อที่จะแย่งชิง สิ่งนี้ มาตั้งแต่โบราณกาล นะก็เพราะว่าพลังของมันนั้น แม้มนุษย์โบราณยังไม่รู้จักเลยว่ามันเกิดจากอะไรรู้แต่ว่ามันสวย เขายังแย่งชิงกันลบลาฆ่าฟันกัน แย่งอัญมณีกัน เม็ดแค่นี้ ทับทิมพม่าแค่24-25 กะรัตเพชรรุ่งอรุณนะคะ ของพม่า 1,150 ล้าน ก็มีหมามีอะไรเหมือนกัน เพราะอะไรมันมีจริงมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันพิสูจน์ได้อย่างเช่น ไหมดำสมมตินะเอาง่ายๆที่ราคาไม่แพงกันไหมดำไหมดำ สมัยก่อนคนธรรมดาเขาห้ามใส่เลย เพราะพลังมันเยอะมากเขาบอกบุญไม่ถึง พอเมื่อก่อนคนว่าเอ๊ะทำไมมันเผาไฟมันก็ไม่ไหม้มันไหม้ไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นแร่ที่เรียกว่าไทเทเนียมทนไฟ ไฟธรรมดาที่อุณหภูมิแค่ไม่ถึง 1,200 องศาไม่สามารถหลอม ไทเทเนียมได้ จนกระทั่ง พลังเหนี่ยวนำของมันสูงมากเขาเรียกว่าคนไทยเรียกว่าเหล็กไหลจริงๆมันเป็นแร่รูไทล์หรือแร่ไทเทเนียมค่ะ นะอันที่สองเพชรที่ผู้ใดครอบครองซึ่งเป็นเจ้าของเดิม จะนำพาความร่ำรวยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงผู้ที่ ยึดครองถือครอง เพราะนั้นเขาเลือกคน ต่อให้คนนะไม่ใช่เจ้าของมันนะ สวยให้ตายคุณไม่มีทางซื้อมันหรอก แล้วคนคุณดูคนที่เขาใส่อัญมณีนะ ใส่แล้ว มันจะออร่าปังทันทีดูไม่ใช่ไม่ใส่ก็ไม่ใช่ใส่แล้วกันอ่ะไม่ต้องอะไรมาก ไม่ใช่ใส่นี่นะไม่ใหญ่ๆแล้วคุณว่าพลังออร่าเปลี่ยนไหมกับไม่ใช่ไปอยู่ในครัว หัวฟูด้วยกระทะร้อน กับวันไหนที่สวมบทบาทเป็นแม่ค้าอัญมณีที่ใส่ทับทีมพม่าสตาร์ใหญ่ๆอ่ะมันทรงพลังคุณ ไม่ใช่มี อัญมณีไม่ใช่ถือว่า เป็นบุญของเชฟที่มีครอบครอง อัญมณี มากพอสมควร นะเป็นบุญแล้วก็อยากส่งต่อของแท้ให้กับคุณลูกค้า ไม่อยากให้คุณลูกค้าได้ของปลอม ที่คุณเข้าใจว่าสวย เพราะฉะนั้นก็ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยแต่ พลังของอัญมณีนี่ไม่ใช่บอกได้เลย สูงมากๆคือประสบด้วยตัวเองเลย ประสบด้วยตัวเองแล้วก็ในตำนานก็ได้กล่าวถึงพลังของอัญมณีชนิดนั้นไว้อย่างครบถ้วนด้วยนะคะเพื่อนคะเพราะนั้นใส่ของ แท้ พลังดีใส่ของปลอม คุณก็คิดว่าคุณสวยแต่พลังมีไหม บางครั้งใส่ของปลอมก็เหมือนคุณ เอาดอกไม้พลาสติกมาเหน็บหู แล้วบอกว่าสวย แต่ไม่มีจิตวิญญาณ แค่นั้น คิดเอา ไม่ว่าจะเป็นหยกราคาเท่าไหร่ขอให้มันแท้ นำพาซึ่งความดีงามมาสู่สิริมงคลมาสู่ไม่จำเป็นต้องแพง อัญมณีก็ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป ขอให้มันเป็นของแท้ มีเงินเท่าไหร่ใส่แค่นั้น มีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่ขอให้แท้เหอะ ขอให้มันแท้ใส่ของปลอมก็แล้วแต่ไม่ใช่ก็ไม่ได้ว่า